สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ The Mash Gamer นะครับผมกับ Rise of the Tomb Raider กันต่อเลยนะครับ ก็วันนี้เรามาภารกิจช่วยโจนากันเพราะว่า วันนี้จำได้ว่าเมื่อวานเล่นถึงไหนจำได้วิดีโอที่แล้วเล่นถึงเพื่อนของลาร่า เจลาร่าถูกเพื่อนของเจลาร่าชื่อว่าโจนาถูกจับไปนะ เราต้องไปช่วยมัน หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว ถึงแล้วครับ
Jonah, hold on.
โจนาถึงแล้วครับผม
Sophia, are you there?
Lara! Are you all right?
I'm up by the old copper mill overlooking the Gulag. I'm about to go in after Jonah.
โอเค
I know the spot. We hid a stash of weapons near where we first attacked Trinity. You might find them useful.
นี่ เรา เจออะไรที่นี่
Thank you, Sophia. I'll see you when I get out.
ได้อะไรมา ได้อะไร climbing arrows broadhead คืออะไร broadhead climbing arrows shoot climbable arrows into short wood into soft wood แล้วก็ reach the location อ๋อโอเคปีนได้ โอเค รู้เรื่อง shoot ก็คือ shoot the climbable arrow hold left mouse until fully charged before firing shoot climbable arrow เหรอ ก็ ไหนว่า climbable arrow shoot climbable arrows into softwood surface นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ โอเค ก็คือ เรายิงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปักไปใช่ไหม ใช่ป่าวะ grab onto the yellow climbing อ๋อ โอเค ก็คืออย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ยังไง เฮ้ย grab ยังไงอะ ยังไงวะ Press L to shoot the climbable arrow ยังไง เสร็จแล้วไงต่อ เอ๊ะ แล้วยังไงวะ เฮ้ย ยังไงเจ๊ เดี๋ยวก่อนนะ งง ก็ ยังไงวะ Arrows knock out nearby planted arrows on impact อ๋อโธ่ก็ขึ้นไปถูกแล้วนี่นะ เออก็ถูกแล้ว ใช่ปะ อันนี้อะไร
More propaganda.
ไม่รู้เว้ยไม่เป็น คืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ขึ้นอย่างนี้เหรอ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ อ้าวอะไรวะ อ๋อ เอ๊ะยังไงนะ โอ้ยทำไมเล่นแบบโง่ๆอย่างนี้เรา เอ้ย อ่ะขึ้นแล้ว แล้วไงต่อครับ แล้ว อ่ะ Space Grab Rope อ๋อขอโทษเอ้ยก็แค่นี้เองนี่นะ ไม่เห็นยากไหน ยังไงครับ ก็ Space Grab Rope ต่อแล้วมั้ย ต้องไปฝั่งนู้น อ่ะ โอ้โหเป็น roller coaster เลยเจลาร่า แหมน่ารักจริงๆ โอ้ยเสียวฟันว่ะเฮ้ย ยังไงวะ ต้องไปทางนู้นใช่ไหม เราจะไปยังไง ขึ้นข้างบนอย่างนี้เหรอ ยังไงครับ
Storm's coming in.
พายุเหรอ โอ้ ยังไงเนี่ย อ่ะไปต่อ ไปทางนู้นใช่ไหม อ่ะ มันมีอะไรขึ้นมา ขึ้นก็ได้ อ่ะขึ้นยังไงต่อ เอ๊ะเหมือนเราเคยมาทางนี้แล้วปะวะ มีอะไรป่ะแถวนี้ขึ้นทางนู้นเหรอ แล้วกูจะขึ้นยังไงอะ Climbing arrows ใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย อ๋อ อ่ะ อ่ะ
More Soviet propaganda.
ยังไงนะ ไม่ถึง ก็ อ้าวเฮ้ยกูจะขึ้นนะ อะไรวะกูจะขึ้นเนี่ย ทำไมไม่ให้ขึ้นน่ะ อ้าวอะไรวะก็ขึ้นเมื่อกี้ก็น่าจะจับได้มั้ง อะไรของมันวะ อ่ะขึ้นมานู้นก็ได้ อ๋อโอเคก็ ปึ๊บ อ่ะขึ้น ได้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็โดดตึ๊บ อ่ะ เนี่ยเล่นเกมนี้มาเป็นวันแล้วนะแต่ผมก็ยังโดดไม่เป็นอยู่ดี เอ้ย เออ ขึ้นนะ เอ้ยไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงอ่ะ อ้าวยังไง อ่ะยังไงต่อ ขึ้นได้แล้ว อ่ะแล้วจะให้ขึ้นทางไงอ่ะ เอ้ามึงจะ อ่ะมัดไป อ่ะ เพื่ออะไรวะ อ่ะ Rifle unlock เหรอ Rifle เนี่ยนะ อ่ะช่างมันก่อนนะนึง เออ อะไร อะไรวะอะไรมันคืออะไรวะ อ๋อ โอเค
Got to find shelter.
โอ้ยต้องเข้าไปในถ้ำเหรอ หนาวมาก จะแข็งตายแล้วนี่ อ่ะโอเค นั่งพัก โอ เคพักผ่อน
I should never have doubted you, Dad. I wasn't there when you needed me most. I'm sorry. I'll make them see that you were right all along. That you sought the truth, not fairy tales. I'll make it right, Dad. I promise.
Lara, it's time. Jonah's waiting.
อะไรอีกวะ อีแอนนา มันถึงฝันถึงอีแอนนาโจนา โจนารออยู่คืออะไรวะอ๋อต้องไปหาโจนาอ๋อ ฝันฝันมึงฝันใช่ไหม แหม ยังไง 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 เออ ยังไง อ่ะ มันก็มีเชือกนี่นะ อ่ะไป อ่ะขึ้น ตกไหมปากกลัวหน่อยปากกลัวหน่อยโดดไปซะ ไปอึ๊บขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็โดดขึ้นนะครับ โอ้ อ้าวเข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำ โอเค เรียบร้อยครับ มาถึงนี่แล้วก็ต้องอึ๊บเอายังไง โอเคขึ้น มันก็ไม่ได้ ก็แบบ ชิลเกินไปนะ โอ้โหมา ลมหนาวอีกแล้วมาลมหนาวอีกแล้ว Follow Sophia's path to Trinity แล้ว Sophia's path คืออะไร คือเจออะไรที่ไหน อ่ะ ทาซานทาซานโอ้โห ปุ๊บ ขึ้นนะครับตึ๊ก มาเร็วเร็ว
Jonah must be up there somewhere.
โจนาต้องอยู่บนลูกบอลนั้นแน่เลย
Extraordinary.
แหมอีแอนนานี่เลวจริง
The divine source. It's in the center of the old city, buried beneath the ice.
Divine Source แม่งรู้หมด แล้ว
Then it's time to move. I will notify the dig teams and prepare the transports.
ต้องเจอซะหน่อยไอ้ห่าพวกนี้นะ
Our men encountered the Deathless Ones in the archive. This will not be easy, brother.
มันจะไม่ง่ายนะน้องชาย หรือ พี่ชายวะ
The holy path is not meant to be easy.
Are the men aware of what they will face?
พวกนั้นรู้หรือเปล่าพวกคนของเรารู้
No.
หรือเปล่าว่าเขาจะเจออะไร
But they are prepared to fight and to die for the cause.
แต่ไม่รู้หรอกแต่
That's all we need from them.
เขารู้ว่า เขา
Constantine,
พร้อมที่จะตายเพื่อทุกสิ่งทุก อย่าง
now that we're so close to the end,
We've only just begun.
อะไรของ มัน
I'm afraid Trinity is just using us. What if they don't intend to let you keep the source?
เอาอีกแล้ว นี่เร
We should prepare for...
ิ่มดีแล้ว
No!
โอ้ ย
You must have faith. I wasn't chosen by Trinity.
ขี้เกียจ แปลคือแบบเริ่มพูดง่ายๆคือ E T E แอนนาเริ่มไม่ชอบ Trinity แล้วแต่ว่าไอคอนสแตนตินนี่คือยังไว้ใจ Trinity อยู่ ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ Trinity นี่คือใคร
What they want.
Day one พ่องดิ
I will lead God's immortal army. And you. You shall live.
ไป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  มันใกล้ตายแล้วอีแอนนาเนี่ยเป็นโรคอะไรวะ คือยังไงคือยังไง อ่ะ Search an alternate path to the cliff.
Constantine, the prisoner is awake and ready for questioning.
โอ้
I'm on my way.
อ่ะ ขึ้นไป โดดเกี่ยวจึ๊กจึ๊กจึ๊ก มันก็มีแค่ทางนี้ทางเดียวละมั้ง ขึ้นไป ขึ้นไป อีกคอนสแตนติน อ้าวอ้าวเฮ้ยเจอกระรอกนะ เฮ้ยไม่ใช่กระรอกนะ นั่นเหรอ ก็ไม่มีอะไรยากนี่นะ ยังไงต่อ ไปทางไหน ไปทางไหน อะไร cutscene เยอะจังวะเฮ้ยด่านนี้ รอยเท้ารอยตีนรอยตีนรอยตีน พูดดีๆไม่ได้ รอยตีนไปตามรอย อ้าว Follow the tracks up to the big mountain.
Damn.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Everywhere.
อุ้ย อ้าว
Hold your fire.
อะไรกัน
Just a deer.
Itchy trigger finger, sorry.
You saw movement and reacted. I would have done the same.
อ้าวเชื่อแล้ว อ่ะ
Everything looks clear. Keep your eyes open.
อ้าว
We expecting company?
เฮ้ย
Got contact!
Take a look.
อ้าวยิง อ้าวเชี่ยใครอีกอะ อยู่ไหน เอ้ยตึ้งเลย แม่งเอ้ยไม่น่าเลย เชี่ยแล้ว เจอกูเปล่า ไม่เจอไม่เจอช่างแม่งมัน แหมกูอยากจะฆ่าทุกคนให้ตายจริงๆ อ่ะ ยังไง ไปทางไหน เอาของให้เยอะๆอะไร อ๋อโอเค แม่
What happened? Truck was too heavy.
อ่ะยังไง
Bridge collapsed.
Everything's falling apart in this place.
Should we call it in?
อ่ะ
Don't bother. Everyone's packing up and getting ready to move out.
Good. We finally get what we came for?
อ่ะ ขึ้น
Hard to say. Constantine just gave a general order to prepare.
เออ ยังไง สอง ยังไง ต้องไปทางนู้นใช่ไหม เราขึ้นตรง ไปไหนละ ปึ๊บ เจอไหม เรียบร้อย หมดใช่ไหม หมดเปล่า หมดก็ไป ปึ๊บ ไปเอาของพวกนี้ให้หมด ยังไง เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้ทางนู้นใช่ไหม ไปทางไหนวะไปทางนู้นเหรอ
This is your first field op for Trinity?
No. I was sent to help clean up the island after Croft escaped.
Tough job. Heard you had to kill natives there too.
Yeah, some kind of
อ๋อยิง
sun cult. Crazy bastards. Amazed that Croft survived that hell.
Well, she did. And now she's our problem.
ยังไง แยกย้ายไหม รีบๆแยกย้ายหน่อยสิวะ ไม่แยกย้ายกูก็ยิงนะบอกให้ ไม่แยกย้ายกูยิงนะ
They're here! Over here!
นี่ไงเอาเสียแล้ว เอานี่แน่ แหม เจออะไรบ้าง ธนูดีกว่าเยอะเลยนะเนี่ย โอเค ยังไง อ่ะขึ้น ไอชิบหายแล้วมึงนี่ โอ้ย มีอีกเหรอ
What happened back there?
Bridge collapsed. Looks like we're gonna have to fly out the rest of the cargo.
Hope they found something up there. Getting sick of this place.
Patience. If we succeed here, we can go wherever the hell we want.
ไปยังไงนะ ใคร
Search the area.
มาจากไหนกัน มาหรือยัง อ้าวเชี่ยแล้วมากันเต็มเลยอ่ะ โอ้ my god มากันเต็มเลยอ่ะ เชี่ยละ เฮ้ยตายละตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลย โอ้ มากันเยอะขนาดนี้กูหนีก่อนไหม หนีก่อนไหมหนี หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเชี่ยละ อยู่ไหนกันวะ มากันเยอะอะเมื่อกี้ โอ้ย ตายห่าเลยเมื่อกี้อะไรวะ คือ ยังไงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้ ไหนวะ เอ้ยยิงยิงโอ้ยตายเลย ตายห่า เอายิง เอายิงยิงที่หัวปึ้ง เฮ้ย เอายิง มาละเอาชิดหาละมานี่ มานี่ ไหนไหนไหนอยู่ไหน ตายกัน3ตัวละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย เอากันฮิวกัน ไหนใครอีก เหลือไหมเหลือใครอีก ใครมาอีก ไหนวะ ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกัน เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว นี่ไง อ้าว ตายไหม ตายแล้ว หมดแล้ว โอ้ สุดๆเลย แม่ง ยังไง มีใครอีกวะ มีใครอีกหรือ มีใครอีกไหมเฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มสนุกขึ้นทุกวินาทีเลย
Anna must be close.
ไป เอาอะไรที่ไหนดิ ได้อะไรมาวะ
It's a stamp to seal official Trinity letters.
ได้อะไร สแตมป์
Not many people still use these.
โอเค ก็ไม่รู้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ Weapons เนี่ย ได้อะไรมา Golden Fang Assault Rifle แล้วก็ SMG อันนี้อะไรอะ Damage น้อยกว่า Ammo Capacity น้อย อันนี้คืออะไร Damage น้อยกว่า เราก็ใช้นี่สิ โอเค ก็อัพเป็น Ammo Capacity ใช่ไหมอ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อะไรอีก อันนี้คือ High Capacity Magazine เอาสิ อ่ะ หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเค ไป ได้ skill ด้วยเหรอ skill อะไรดี Hunter กันแล้วกัน อะไรอีกอะอันนี้อะไร Naturalist increase amount of natural craft แล้วก็อะไร Survivalist man-made crafting ไม่เอา Master of our land reveal exotic animal จำเป็นเหรอ ไม่จำเป็นมั้งอันนี้ดีกว่า อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค มีอะไรอีก 4 ใช่ไหม Resourceful crafting mastery อ่ะ โอเค Arrow climber F to mid jump โอเค อ่ะ ได้ละ ไป